สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาเริ่มต้นชิ้นงานนะคะกระเป๋าหกเหลี่ยม ตามแผนผังนะคะ จะเริ่มต้นด้วยโซ่6ตรงกลางนี้นะคะ โซ่6ทำให้เป็นวงกลมเชื่อมต่อกัน แล้วเริ่มแถวแรกขึ้นมา แต่ทีนี้ด้วยความ เพื่อความสะดวกและง่ายนะคะไอ้โซ่6ตรงนี้ ผู้สอนจะปรับให้เป็น Magic Ring นะคะก็คือ การ ทำไหมเป็นห่วงวงกลมง่ายๆนี่แหละนะคะซึ่งมันจะสามารถยืดและขยายได้มันจะง่ายต่อการถักนะคะ สำหรับมือใหม่เราก็เอาแบบง่ายๆแล้วกันเพราะฉะนั้นโซ่ตรงนี้เราจะไม่ทำนะคะเราทำเป็นห่วงวงกลมแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแถวแรกเลย ก็คือโซ่5ตรงนี้ นะคะโซ่5จากนั้น หลักพันหนึ่งครั้ง3หลักนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะ ลองดูค่ะ นำไหมออกมานะคะอันนี้ดึงเตรียมไว้แล้ว จับให้ถนัดนะคะการจับเข็มโครเชต์เนี่ย จับยังไงก็ได้ที่เราถนัดบางคนอาจจะจับแบบปากกา นะคะจับแบบนี้ก็ได้ หรือจับแบบนี้ก็ได้ นะคะเอาที่ถนัด ตัวผู้สอนนะคะถนัดแบบนี้ถ้าถักไหมเส้นใหญ่ก็จะถักโดยจับแบบนี้นะคะ ทำ ห่วงวงกลมขึ้นมาก่อนง่ายๆค่ะ พัน ไหมไว้ที่มือซ้ายแล้วนะคะสำหรับผู้ถนัดขวานะคะปลายไหมก็จะอยู่ที่มือขวา เราก็ เอาไปกัน เราก็ย้อน หมุนไหมขึ้นมานะคะจับ แค่นี้เองค่ะ ให้มันซ้อนกันเป็นห่วง วงกลม เราก็จับเอาไว้นิดให้มันอยู่นะคะแล้วจากนั้นนะคะจับเข็มนะคะ จับเข็มโครเชต์แทงลงไปในช่องห่วงที่เราทำขึ้นนะคะ แล้วก็นำหัวตะขอเนี่ยไปเกี่ยวไหม กลับขึ้นมาได้แล้วหนึ่งห่วงนะคะ ค้างอยู่ในเข็ม จากนั้นนะคะตามแผนผังคือโซ่5ใช่ไหมคะถักเลยค่ะ1ช้าๆนะคะ2 3 4 5ได้แล้วนะคะโซ่5ได้โซ่5เสร็จจากนั้นเราต้องทำหลัก3หลักใช่ไหมคะโดยการพันหัวเข็ม1ครั้ง พันหัวเข็ม1ครั้งค่ะ จะมี2ห่วงอยู่ในเข็มโครเชต์ของเรานะคะ เอามือประคองไว้นิดนึงกันหลุดนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง เอามือประคอง แทงลงไปที่ช่องเดิมของเราค่ะ แทงลงไปนะคะ แล้วก็ นำหัวโครเชต์ที่เป็นตะขอเนี่ย ไปเกี่ยวมันย้อนกลับทางเดิมนะคะ เมื่อย้อนกลับมาแล้วจะได้ห่วงทั้งหมดเพิ่มนะคะ จาก2เมื่อกี้กลายเป็น3ห่วง 1 2 และ3นะคะ เมื่อได้3ห่วงในเข็มแล้ว ทีนี้เราจะปลดทีละ2ห่วงนะคะ เพื่อจะทำหลักนะคะ พันไหมที่หัวเข็มค่ะ หัวตะขอดึงกลับมาเอาแค่2ห่วงนะคะ ย้อนกลับมา2ห่วง เมื่อปลดไป2เราจะเหลือ ในเข็มอีก2ห่วง เราก็ พันหัวเข็มอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดึงย้อนกลับมา2ห่วงด้วยกัน ปลด2ครั้งก็จะได้หลัก ตรงๆขึ้นมาเนี่ย1หลัก นะคะ เราต้องทำทั้งหมด3หลักนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้ง ประคองไว้นะคะ แทงลงไป ควักขึ้นมาเพิ่ม ได้เป็น3ห่วงนะคะ เมื่อได้3ห่วงทำการปลด2ครั้ง ครั้งละ2ห่วงค่ะ โดยการพันหัวเข็มเกี่ยวไหมกลับมาค่ะ ปลด1ครั้ง ปลด2ครั้ง ทำอีกหลักหนึ่งนะคะ พันหัวเข็ม แทงลงไป ควักกลับขึ้นมา พันหัวเข็ม ปลด1ครั้ง ปลดอีก1ครั้ง ได้แล้ว3หลักนะคะ เมื่อได้3หลักแล้ว ตามแผนผังนะคะ ดูไปก่อน ตามแผนผังพอได้3หลักปุ๊บ ตรงนี้นะคะ โซ่2และต่อไปก็อีก3หลัก แล้วก็โซ่2เนี่ยทำอย่างนี้วนไปค่ะ เราจะทำวนไปทั้งหมดกี่ครั้งคะ 1 2 3 4 5 ทั้งหมดจะต้องให้ได้6เซตด้วยกันนะคะ เราได้แล้วเซต1เนาะ ทำต่อค่ะ ต่อไปก็คือโซ่2 1 2 ทำหลักอีก3หลัก พันหัวเข็ม 1ครั้ง แทงลงไป เกี่ยวไหมกลับขึ้นมาได้3ห่วงนะคะ ปลดไหมครั้งที่1 ปลดไหมครั้งที่2 ขยับห่วงได้นะคะ ตอนนี้ห่วงเราจะอยู่นิ่งๆแล้ว นะคะ ยืดได้หดได้นี่เรายืดได้ ถ้ามันแคบไปเราก็ดึงกลับ มันก็จะกว้างขึ้นนะคะ ก็จะง่ายต่อการถัก หลักที่2นะคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง แทงลงไปในห่วง ควักไหมกลับขึ้นมา ปลดครั้งที่1 ปลดครั้งที่2 หลักที่3นะคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง แทงไหมลงไปในช่อง ควักกลับขึ้นมา 1ครั้ง ปลด2ครั้ง ได้อีก1เซตแล้วนะคะ จากนั้นยังไงคะ โซ่2ค่ะ 1 2 นี่ค่ะ ไม่ยากเลยทำซ้ำนะคะ อีก3หลักนะคะ พันหัวเข็ม แทงลง เหมือนสะกดจิตนะคะ ควักขึ้นมา ปลด1ครั้ง ปลด2ครั้ง ถ้ามันเริ่ม เราก็เริ่มขยับขยับมันได้แล้ว ดึงค่อยๆดึงนะคะ หลักที่2พันหัวเข็ม1ครั้ง แทงลงไปในช่อง เกี่ยวไหมกลับขึ้นมา ปลด1ครั้ง ปลด2ครั้ง พันหัวเข็ม แทงลง ควักขึ้นมา ปลด1ครั้ง ปลด2ครั้ง ได้อีก1เซตค่ะ ทั้งหมด3เซตแล้วนะคะ ไปต่อค่ะ โซ่2 ทำหลัก3 หลักที่1 พันหัวเข็ม แทงลงไป ควักขึ้นมา ปลด1ครั้ง ปลด2ครั้ง หลักที่2 พันหัวเข็ม แทงลงไป ควักขึ้นมา ปลด1ครั้ง ปลด2ครั้ง หลักที่3นะคะ พันหัวเข็ม แทงลง เกี่ยวขึ้นมา ปลด1ครั้ง 2ห่วง ปลดอีก1ครั้ง อีก2ห่วง 1 2 3 4 ได้4หลักแล้วนะคะ ต่อไป เซตที่5นะคะ โซ่2 1 2 พันหัวเข็ม แทงลงไป ควักขึ้นมา ปลด1ครั้ง ปลด2ครั้ง พันหัวเข็ม แทงลงไป ควักขึ้นมา ปลด1ครั้ง ปลด2ครั้ง พันหัวเข็ม แทงลงไป ควักขึ้นมา ปลด1ครั้ง ปลด2ครั้ง หลับหรือยังคะ ยังใช่ไหมคะ อ่ะ ใกล้แล้ว ใกล้จะหมดแถวแล้วค่ะ 1 2 3 4 5 ทีนี้ เซตสุดท้ายนะคะ เราทำเพิ่มแค่2หลัก เพราะอะไรคะ เพราะเราทำแล้วหลักแรกนะคะ คืออันนี้โซ่5ครั้งแรก ทำค่ะ โซ่2หลักที่1 พันหัวเข็มแทงลงไป ควักขึ้นมาได้3ห่วง พันหัวเข็มปลด2ห่วง พันหัวเข็มปลดอีก2ห่วง 1หลักแล้วนะคะ หลักที่2พันหัวเข็มแทงลงไป ควักขึ้นมา ปลด1ครั้ง ปลด2ครั้ง 2หลักพอค่ะ หมายนี้ก็ไว้ข้างหลัง 2หลักพอ เพราะเราจะเอามาเชื่อมต่อกับหลักแรกที่เราเริ่มต้นโซ่5ไว้นะคะ ดึงมันออกมาดูสิ ทีนี้ตอนเชื่อมต่อนะคะ ดูใกล้ๆ เราจะแทงลงไปที่โซ่หลักที่3 ที่1 อันที่1เนี่ยมันบิดบิดอยู่ นับ1 นับ2 นับ3 แล้วมันจะเหลืออีก2 ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นช่องว่างระหว่างหลัก ระหว่างเซตนะคะ เรานับได้แล้ว 1 2 3 ก็แทงลงไปเลยค่ะ หลักที่3นี่แหละ ชึบ แทงลงไปนะคะ แล้วก็ไปเกี่ยวไหมด้านหลังกลับขึ้นมาค่ะ พอกลับขึ้นมานะคะ ให้มันได้ก่อน1นะคะ ก็เกี่ยวอันเดิมเนี่ยแหละค่ะ ย้อนกลับมาที่โซ่ของเราที่ห่วงแรกนะคะ เป็นการแทงไหมผ่านขึ้นมา เราก็จะได้ทั้งหมด6เซตแล้วนะคะ ครบไหมเอ่ย 1 2 3 4 5 6 6 เซตครบแล้วนะคะ อันนี้แถวแรกนะคะ ทีนี้ช่องเนี่ยมันว่างจังเลย เราสามารถดึงไหมด้านหลังนะคะ Magic Ring ของเรา ดึงฟืบ มันก็จะรูดชิ้นงานให้มันแคบลงนะคะ ยืดได้หดได้ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บไหมด้านหลัง ตอนเสร็จงานก็ได้ค่ะ ห้อยมันทิ้งไว้ก่อน ชั้นแรกนะคะได้แล้ว 6 เซต เซตละ 3 หลัก นะคะ ต่อไปเอาสัก 2 แถวแล้วกันเนาะ ต่อไปนะคะเราจะขยายแถวให้มัน กว้างขึ้นนะคะ ตามแผนผังก็คือ เนี่ยไม่ค่อยจะชัดเลย แผนผังนะคะ พอแถวที่2เนี่ย จริงๆทำเหมือนกันเลยกับแถวแรก เพียงแค่เพิ่มหลักขึ้นมา กลับมาดูฝั่งนี้แล้วกัน เอาที่ชัดๆ ก็คือขึ้นโซ่มา5นะคะ ก็จะเป็นหลักตรงนี้ ตรงเนี้ยโซ่5ของเรา จากนั้นขึ้นหลัก อ๋อ ต้องแถวนี้สิ โซ่5ขึ้นมานะคะ ขึ้นหลักเพิ่มนะคะ จากเมื่อกี้แถวแรกนะคะ 3 หลักใช่ไหมคะ นี้พอขึ้นอีกแถวหนึ่งเราจะเพิ่มขึ้นมาอีก2หลัก ต้นทางกับปลายทางจะมีเพิ่มขึ้นมาอย่างละ1หลักนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ทั้งหมด5หลักต่อ1เซต นะคะ โดยหลักที่เราจะเพิ่มก็คือจะเพิ่มตรงช่องว่างที่เราทำโซ่2เอาไว้นี่แหละ นะคะ ลงมือค่ะ แทงเข็มลงไปนะคะในห่วงแล้วค่อยดึงให้มันพอดี อย่าลืมนะคะ เวลาถัก กะน้ำหนักมือตัวเองนะคะ อย่าให้แน่นไปหรือว่าหย่อนเกินไป เข็มเนี่ยกับไหมนะคะ มันต้องเลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้สบายๆนะคะ ต้องระวังตรงหัวเข็มเนี่ยมันจะเล็กใช่ไหมคะ อย่าเอาไปไว้ตรงนี้แล้วดึงอย่างเงี้ย มันจะแคบมาก ตรงเนี้ยเราสามารถดันมันได้แต่ว่า ยากนิดนึง ซึ่งมันจะทำให้งานของเราแน่นเกินไป แล้วชิ้นงานมันก็จะแข็ง นะคะ ถักยาก เอาให้พอดีพอเหมาะนะคะ ระวังน้ำหนักมือ มาเริ่มแถวที่2ค่ะ ตรงนี้เราเชื่อมต่อไว้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เราต้องเลื่อนห่วง เลื่อนหลักของเราลงมาตรงช่องตรงกลางเนี่ยค่ะ ที่เราทำโซ่2ไว้นะคะ โดยการแทงเข็มลงไป ในช่องเลย นะคะ สอดไปแล้วก็ไปเกี่ยวไหม กลับขึ้นมานะคะ ก็จะได้2ห่วงใน หัวเข็มของเรานะคะ ขึ้นมาเสร็จพันหัวเข็มอีกครั้งหนึ่ง ดึงไหมผ่านมาทั้ง2ห่วงเลยค่ะ เราก็เลื่อน หลักของเรามาอยู่ในช่องตรงกลางแล้วนะคะ เริ่มต้นงานเหมือนเมื่อชั้นแรกเลยนะคะ แถวแรกก็คือโซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5 โซ่5เสร็จแล้วทำเหมือนเดิมค่ะพันหัวเข็ม1ครั้งสะกดจิตตัวเองต่อ แต่คราวนี้นะคะ เราแทงลงมาที่ช่องเดิมนะคะ ช่องตรงกลางเนี่ย ใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็ควักขึ้นมา เกี่ยวไหมขึ้นมา ก็จะได้3หลักในเข็ม เหมือนเดิมนะคะ โฟกัสนิดนึงเกี่ยวไหม ดึงผ่าน2ห่วง เกี่ยวไหมดึงผ่าน2ห่วง ได้แล้ว1หลักนะคะ ทีนี้ ทั้งหมดต้อง5ใช่ไหมคะเราถักตามหลักเดิมได้เลย หลักที่2 3 4นะคะ พันหัวเข็มค่ะ แทงลงไป ควักขึ้นมา ปลด1ครั้ง ปลด2ครั้ง พันหัวเข็ม แทงลงไปที่หลักถัดไปนะคะ เนี่ย ดูชัดๆนะคะหลักมันจะแยกกันมันจะมีช่องด้านบนนะคะ แทงลงไปเลย แล้วก็เกี่ยวไหมกลับขึ้นมานะคะ ได้3ห่วง แล้วก็ปลดทีละ2ห่วง พันไหมปลดอีก2ห่วง นี่นะคะได้3หลักและหลักที่4ค่ะพันหัวเข็ม แทงลงไป ควักกลับขึ้นมา ปลด2ห่วง ปลดอีก2ห่วง ได้4หลักแล้วนะคะ หลักที่5นะคะที่เราขยายเพิ่มก็จะลงไปในช่องนี้ค่ะช่องว่างโซ่2ของแถวแรกเนี่ยนะคะพันหัวเข็มค่ะ แทงลงไปในช่องเลย เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ พันหัวเข็ม ปลด2พันหัวเข็มปลด2ได้แล้วนะคะ สีขาวมันจะมองไม่ค่อยชัด 1 2 3 1 2 3 4 5 ได้5หลักนะคะ งานของเราก็จะขยายใหญ่ขึ้นนะคะ ถักต่อค่ะโซ่2พอครบ5หลักแล้วก็ ถักเซตต่อไปโซ่2ค่ะพันหัวเข็มแทงลงไปในช่องเดิม นะคะช่องว่างระหว่างเซต เกี่ยวไหมขึ้นมาได้3ห่วง ปลด1ครั้ง ปลด2ครั้ง ทำแบบนี้ค่ะเหมือนเดิมเลยแทงลงไป ควักขึ้นมา พันหัวเข็มแทงลงไปควักขึ้นมา 4แล้วนะคะ หลักสุดท้ายพันหัวเข็มแทงลงไปที่ช่องนี้นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ปลด2เวลาปลดระวังนะคะ ต้องดูเกลียวมันด้วยนะ อย่าไปเกี่ยว เดี๋ยวเกลียวเส้นไหมมันจะแตกนะคะ ทำแบบนี้จนครบรอบค่ะ 5 หลักโซ่2 5 หลักโซ่2นะคะ โซ่2ค่ะ พันหัวเข็มแทงลงไปช่องเดิม ปลด1ครั้ง ปลด2ครั้ง พันหัวเข็ม แทงลงไป ควักขึ้นมา ปลด2 ปลด2 พันหัวเข็ม แทงลงไป ควักขึ้นมา ปลด2 ปลด2 ตรงที่เป็นสีขาวก็จะไม่เน้นให้แล้วกันนะคะ เพราะมันจะมองจ้าๆ แต่ตรงที่ไหมเป็นสีเข้มๆจะช้าให้นะคะ พันหัวเข็ม แทงลงไป ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถักแบบนี้ค่ะ วนไปเรื่อยๆ แต่เราก็ต้องมีสตินะคะ เราต้องจำนะว่าเราต้องทำกี่หลักต่อ1เซตนะคะ 1 2 3 4 5 5 หลักครบ โซ่2 พันหัวเข็ม แทงลงช่องเดิมนะคะ เห็นไหมเอ่ยนะคะ ช่องเดิมนะคะ แทงลงไปค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ปลด2ห่วง เนี่ยเห็นไหม แตกแล้ว ไม่ระวัง อ่ะ พันหัวเข็มค่ะ แทงลงไป ควักขึ้นมา แทงลงไป ควักขึ้นมา ปลด ปลด พัน แทง ควัก ปลด ปลด นะ สีขาวเยอะจัง 1 2 3 4 อ่ะ อีก1หลัก พัน แทง ควัก ปลด ปลด โซ่2 พัน แทง ควัก ปลด ปลด พัน แทง ควักขึ้นมา ปลด2ครั้งนะคะ นะคะ พัน แทง ควัก ปลด ปลด พัน แทง ควัก ปลด ปลด พัน แทง ควัก ปลด1 ปลด2 ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ครบแถวแล้วค่ะ โซ่2 พัน แทง ควักขึ้นมา ปลด1ปลด2พัน แทง ควักขึ้นมาปลด1ปลด2พันแทงควักขึ้นมา ปลด1ปลด2มาดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ตอนที่ใกล้จะหมดแถวนะคะ เราทำไป3หลัก นะคะทีนี้หลักที่4จะดูยากนิดนึงเพราะมันจะเชื่อมต่อกับหลักแรกของเรานะคะช่องเล็กๆตรงนี้นะคะ พันหัวเข็มนะคะ แทงลงไปค่ะ เกี่ยวขึ้นมาจะยากนิดนึงตรงนี้ควักขึ้นมานะคะ ปลด1ปลด2แต่พอทำได้แล้วมันจะพอดีกันเลยนะคะ แล้วตอนนี้เราได้4หลักแล้วใช่ไหมคะเซตสุดท้ายไปเชื่อมต่อกับ หลักแรกที่เราขึ้นโซ่5ไว้นะคะเหมือนเดิมค่ะนับโซ่ขึ้นไปหลักที่3 1 2 3และแทงลงไปเลยค่ะ แทงลงไปแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมานะคะ ย้อนกลับมาที่ทางเดิม เสร็จค่ะ2แถว นะคะ แถวต่อๆไปก็ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เลื่อนห่วงมาที่ช่องตรงกลางนี้นะคะแล้วก็จะเพิ่มหลัก จากแถวแรก3แถว2 5แถวต่อไปเพิ่มอีก2ก็เป็น7นะคะมันก็จะขยายวงขึ้นไปเรื่อยๆเราต้องการกระเป๋าใบใหญ่ใบเล็กเราก็ถักตามสบายเลยค่ะตามใจชอบเลยจะเอากี่หลัก นะคะง่ายมาก กระเป๋าหกเหลี่ยมนะคะ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะคะแล้วก็ ผู้เรียนอยากจะได้กระเป๋าใบใหญ่ใบเล็กตามสบายเลยค่ะแล้วคลิปหน้าเราจะมา ต่อกันที่การเชื่อมกระเป๋า2ชิ้นแล้วกันนะคะ ถ้าสมมุติอยากได้สัก6แถว นะคะใบไม่ใหญ่มาก 6-8 แถวเนี่ยใบเล็กๆผู้เรียนต้องถักทั้งหมดแบบนี้2แผ่นนะคะ เพื่อนำมันมาประกบกันหน้าหลัง แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา เป็นเรื่องของการเชื่อมต่อ กระเป๋าชิ้นหน้าชิ้นหลังเข้าด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ